มัลเบอรี่ โอ้โห ต้นใหญ่มาก อยู่มาเจอต้นใบม่อนบ้านเฮาอยู่ออสเตรเลีย กำลังเป็นหน่วยเต็มเลย ป๊าดต้นใหญ่คักพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยอ่อนซ่อนเด้ โอ้ยเธออยากถ่ายคลิป ผู้อื่นก็ coming coming อยู่ ป๊าดพุ่มบักใหญ่พี่น้องเอ้ย แล้วเบิ่งพุ่มใบม่อน โอ้โห ที่นี่ก็นิยมปลูกนะคะ โอ้โห มีประโยชน์ทั้งใบทั้งลูกเขา แต่ที่นี่เขานิยมไปทำแยมเนาะ โอ้โหอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ความสูงประมาณ 8-9 เมตรเลยนะคะ ทรงพุ่มประมาณ มากกว่า 10 เมตร ป๊าดต้นใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนเด้ มัลเบอรี่ต้นหม่อน ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ป๊าดหน่วยใหญ่ๆลูกเขาใหญ่อยู่นะคะ ว่ามันใหญ่ซื่อๆใหญ่มาก